รวยหูฉี่ กันต์เซอร์ไพรส์เงินก้อนโต พลอย คนแห่ขุด มั่งมีตอนไหน เงินก้อนโตวางไว้ใต้หมอน กันต์เซอร์ไพรส์เมียรักรวยหูฉี่ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรณีประเด็นเดือดร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง หลังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรชื่อดังออกมาเปิดเผยข้อมูลของบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่ง ซึ่งมีดาราระดับท็อปเป็นพ่อข่ายแม่ข่าย และมีผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนว่าถูกขายฝันให้ร่วมลงทุนแต่สุดท้ายไม่เป็นอย่างนั้น ทำให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนหลายราย โดยดาราที่เป็นตัวหลักของบริษัทแห่งนี้มี สาม คนคือแซมยุรนันท์ กันต์ กันตถาวร และมินพิชยา นั่งแท่นผู้อำนวยการ ทำให้ชาวเน็ตต่างพุ่งเป้าไปที่ทั้งสามคน และอยากให้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นร้อนดังกล่าว ล่าสุดก็ช็อกทั้งวงการบันเทิง เมื่อกันต์ กันตถาวรพิธีกรและนักแสดงชื่อดังได้โพสต์ไอจีขอยุติบทบาทพิธีกรหลังมีกระแสดราม่าโถมใส่ ท่ามกลางกระแสสังคมที่เรียกร้องให้เจ้าตัวออกมาแถลงชี้แจงเรื่องราวทั้งหมด ก็มีคอมเมนต์ทัวร์ลงเดือดขุดภาพต่างๆของกันต์ กันตถาวร ออกมาเปิดเผยสู่โลกโซเชียล ทั้งภาพไลฟ์สไตล์หรู ซื้อสินค้าแบรนด์เนมราคาแพง รวมไปถึงโดนขุดภาพเซอร์ไพรส์เงินก้อนโตให้ภรรยา โดยภาพดังกล่าวคือตอนนี้กันต์ กันตถาวรเซอร์ไพรส์วันเกิดภรรยาสุดที่รัก พลอยอัยดา ด้วยการวางเงินก้อนโตไว้ใต้หมอนนั่นเอง ซึ่งภาพดังกล่าวพลอยอัยดาได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ย้ำว่าเราไม่ได้อวด ว่าเรื่องมีอยู่ว่าอะไรอยู่ใต้หมอน ด้วยความที่ช่วงนี้พลอยไม่ค่อยสบายคออักเสบและชอบไอไอตอนกลางคืน เราเลยแยกกันนอนคนละห้อง เพราะกลัวติดกัน ไปมามา และคุณเขาก็ทักมาตามแชท เลื่อนดูเอาเถิด รีบดูก่อนนางสั่งให้ฉันลบ แต่ตอนนี้คือฉันน้ำตาไหลนอนร้องไห้ หมอนเปียกหมดแล้วบันทึกเอาไว้ในความทรงจำวันเกิดปีนี้ สามีประเสริฐน่ายกย่อง ชาบูเอ้ยบูชา ทำดีต้องชื่นชม ควรเอาแบบอย่างกราบแบบเบญจาคประดิษฐ์ค่ะ ไหว้ย่อค่ะคุณสามีที่รัก พร้อมทิ้งท้ายว่าอยากเล่า อยากอวด ทำเอาชาวเน็ตแห่ยกขบวนรถทัวร์ลงรัวๆเรียกร้องให้กันต์ กันตถาวรออกมาแถลง ชี้แจงประเด็นดังกล่าวโดยเร็วที่สุด ซึ่งณตอนนี้ก็ยังไร้การเคลื่อนไหวจากทั้งคู่ คงรอติดตามกันต่อไปค่ะ